สวัสดีค่ะ เรามาดูไพ่ของนางฟ้านะคะว่า เขาอยากบอกอะไร ผ่านนางฟ้านะคะ แล้วก็เป็นการอัปเดตความรู้สึกเขาไปในตัวผ่านไพ่นางฟ้านะคะ เรามาดูกันเลย เราอาจจะเปิดไพ่ไม่เยอะนะคะในวันนี้นะคะ โอ้ อารมณ์แบบว่า เขารู้นะว่า you deserve love ก็คือคุณเหมาะที่จะได้รับความรักที่ดีนะ เขามีความเศร้า ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ว่ามันเหมือนแบบเขามองออกแหละว่าตัวคุณน่ะเหมาะที่จะรับความรักที่ดีกว่านี้ มันเหมือนเขาเองก็อยากปล่อย แต่ว่ายังไม่ได้ปล่อยคุณนะ อืม ปล่อยในที่นี้คือปล่อยให้คุณได้เจอคนที่ดีกว่า ก็ไม่รู้เพราะอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะ ซึ่งที่แน่ก็น่าจะไม่ปล่อยหรอก เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นความน้อยใจความที่เขาแบบอะไรสักอย่างกับตัวเองแล้วแบบ ทำให้รู้สึกว่า เออ คุณน่าจะเจอคนที่ดีนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่รู้กับเขาเหมือนกัน อ๋อคุณและเขามีความต่างในเรื่องของต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างศาสนานะคะ คนคนไทยที่อยู่ต่างแดนก็เป็นไปได้นะคะ คนที่อยู่แดนไกลนะคะ คนที่มีความต่างกับเราหลาย ๆ อย่างเลย ความเชื่ออีกนะคะ เอ่อเขามองว่าคุณและเขามันมีความต่างมากเกินไป อืม ก็ไม่รู้ว่าจะปรับตัวเข้าหากันได้ดีหรือเปล่า หรือยังไงนะคะ นั่นแหละ เขาเองก็ พยายามปรับตัวมานานพอสมควร เหมือนกันนะกับคุณ จนมันเกิดความน้อยใจอะไรก็ไม่รู้อ่ะฝั่งเขาอ่ะ อืม เดี๋ยวเราจะดูเพิ่มอยู่ เลยละ อืม เรามองว่า คนของคุณน่ะ มันเป็นอาการของคนที่กำลังน้อยใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ไม่ถึงกับแบบว่า อะไรมาก แต่เป็นการน้อยใจมาก ๆ พอสมควรเลยในในความรักนะ อืม แต่ต้องมาลุ้นอีกทีว่า มีสายสัญญาณบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเชื่อมถึงคุณ และเขา การ take action ในฝั่งเขานะคะ ที่จะ เหมือน take action บางสิ่งบางอย่างอะ ที่คุณจะได้รู้แล้วก็เป็นอีก step หนึ่งที่เขาอาจจะมาสารภาพหรือว่าอะไรยังไงก็ตามเนาะแต่ว่า อาจจะมาพูดในเรื่องของแบบเออน้อยใจหรือว่าแบบอยู่ดีดราม่าก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ทำให้เราแบบเหมือนได้เข้าถึงเขามากขึ้น แต่ไม่ถึงกับแบบว่า ไม่ดีนะ เป็นอะไรที่ดีอยู่เพียงแต่ว่า พลังงานของเขามันจะดูเป็นพลังงานที่ weak อะพลังงานอ่อนๆอะอืม True Love เขาคนนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าเขาไปจากคุณไม่ได้ นะคะ ไปจากคุณไม่ได้ เพราะอะไร เขามองเห็นตั้งแต่แรกว่าคุณคือ True Love แม้ว่ามันมีความต่างตั้งแต่แรก อารมณ์เหมือนคนที่เห็นคนที่ใช่ตั้งแต่แรกอะ แล้วต้องมาเรียนรู้แบบ getting to know each other เรียนรู้กันอะจนรู้สึกว่าพอเรียนรู้ไปแล้วมันเหนื่อย พอมันเหนื่อยแล้วมันอยากปล่อย พออยากปล่อยแล้วก็มีความน้อยใจ พอน้อยใจแล้วก็วนกลับมาเหมือนเดิม นะคะ เขาอาจจะเป็นแบบนี้วนลูปกับคุณหลายครั้งแล้ว นะ แต่เขารู้ดีว่านี่คือ true love ที่เขาต้องการมากๆ มันน่าจะเป็นแค่ความน้อยใจอารมณ์ชั่ววูบนะ แต่อยู่ไกลกันแค่นี้มัน เอ้ย แค่ขนาดนี้อ่ะ มันยังทำให้เขารู้สึกว่า เออ เขายังรับรู้ได้ว่าคุณเป็น true love อะ มัน จะขนาดไหนกับ soulmate นี้นะ เขาอยากแบบ retreat นะ เขาอยากที่จะ ไปไหนกับคุณแบบสองต่อสองนะคะ แบบไปคุยให้มันตกแตกเคลียร์ อยากเจอหน้ามากกว่าบนโลกออนไลน์ คุณแล้วเขาเป็นรักออนไลน์ อืม เขาอยากเจอหน้ามาก มันมีความตัดพ้อเพราะมันทำอะไรไม่ได้ ถ้าอยู่ไกลอย่างที่ว่า อันนี้เป็นพลังงานของคนที่อยู่แดนไกลนะ บอกไว้เลย เนี่ยเขาอยากเจอหน้า อยากเจอมากๆแล้ว อยากมีลูกด้วย แสดงว่าคุณและเขาเนี่ยวาง วางแพลนหรือว่าเคยพูดในเรื่องของอนาคตที่แบบว่าจะมีลูกกี่คนอะไรยังไงประมาณนี้นะคะ น่าจะเคย เคยวางแพลนกันไว้แล้วนะ แล้วแบบทั้งคู่เองก็ยังมีนิสัยเด็กนะ ก่อนหน้านี้น่าจะเป็น เอ่อ สถานการณ์ของคนที่เติบโตไปพร้อมๆกัน คุณและเขาอ่ะ มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวกันทั้งคู่ จนแบบว่าพอได้เรียนรู้กันไปอยู่ด้วยกันคบคุยกันมาเรื่อยๆอ่ะ จนกลายเป็นแบบว่า go together อ่ะ ก็คือเติบโตไปพร้อมกัน จนตกตะกอนได้ว่านี่คือ true love ต้องการที่จะสร้างหรือว่าลงหลักปักฐานกับคนนี้แล้ว เพียงแต่ว่ามัน มันคือความต้องการ มันคือการที่แบบว่าอยากจะทำเพียงแต่ว่ายังทำไม่ได้ นะคะ โอ้ยเส้นผม ขอเปิดเพิ่มนะ คนในอดีตชาติเนี่ยว่าแล้ว เรา เรารู้สึกว่าเป็นพลังงานของคนที่เป็นคู่กัน แม้ว่าคุณจะเคยได้อยู่ด้วยกัน หรือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือว่าชาตินี้จะไม่ได้อยู่ด้วยก็ตาม แต่ว่าเป็นพลังงานของคนที่เป็นคู่ เป็นคู่ทางจิตวิญญาณ ทางจิตใจได้ ทางออนไลน์ได้ นะคะ คือให้คุณไป adapt apply กับชีวิตสถานการณ์ของคุณแล้วกันว่าอาจจะเคยเจอกันแล้วว่ายังไม่เคย แต่ว่าเป็นพลังงานไง มันคือพลังงานนะคะ มันจับต้องไม่ได้ แต่มันรู้สึกได้นะคะ นี่เป็นพลังงานของคนที่เป็นในอดีตชาติ คนที่เคยรู้จักกันแบบ เออ นั่นนะ เขาบอกว่าให้คิดบวก คุณคิดบวกจนคุณอยากบวกกับเขาแล้ว คืออยากจะให้มันลงรอยสักที อยากบวก <laughs> นะคะ คิดบวกจนแบบมันจะบวกมากๆแล้วอะ เออ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ เป็น true love เป็นความสัมพันธ์ที่ปลอดภัย เป็นความสัมพันธ์ที่ใช่ เป็นความสัมพันธ์ เป็นคนที่ใช่นะ แต่ไม่ใช่เวลา อืม คือตัวแปรในที่นี้ไม่ใช่ตัวคุณและเขา แต่เป็นตัวแปรของสถานการณ์โลกปัจจุบันค่ะ เวลานะ อืม ก็ต้องอดทนอ่ะ มันมีความรู้สึก อัดอั้น มันมีความรู้สึกอดทนอยู่ข้างในยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก เนี่ย พวกคุณอยากแต่งงานกันอ่ะ โอ้ย คลิปนี้เราอ่าน เราอ่านจนง่วงแล้วอ่ะ ไม่ดีนะ เดี๋ยวพยายามแล้วกัน คุณอยากแต่งงาน คุณรอนะ คุณรอคอยให้เขาแบบ อุ้ยมีเซอร์ไพรส์ไหมนะ จะมีเซอร์ไพรส์ไหมนะ อะไรประมาณนี้ ซึ่งเขาเองก็มัวแต่ลังเลกังวล คิดเยอะนะคะ ยังไม่มีเซอร์ไพรส์ใดๆทั้งสิ้นนะ แต่อย่าเพิ่งคิดเยอะไปนะคะ ฟังไว้เป็น guideline เราอาจจะพูดตรงนะคะ แต่เป็นการตรงที่ ก็รักษาน้ำใจคนฟังนะคะ พยายามเหมือนกัน บางที จริงๆเป็นคนที่พูดตรงมากเลยนะ ถ้าใครรู้จัก จริงๆ อันนี้คือเรื่องจริง ตรงแล้วก็ชัดเจน ไม่ว่าคนนั้นจะทำผิดทำถูกก็ตาม ตรงใส่อย่างเดียวค่ะ จนแม่บอกตั้งแต่เด็กจนโตเลยว่า ลดความตรง พูดอ้อมๆ แล้วก็ใจเย็นลง ซึ่งเราก็ทำได้ทุกวันนี้เราโตแล้วนะคะ อ่ะ ขอดูเพิ่มเติมนะคะ Love yourself first ปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามในสถานการณ์ เรารักตัวเอง เราคิดบวก คิดดีกับตัวเองไว้ก่อนเนาะ ให้สถานการณ์มันเป็นไปก่อน ถ้าหากสมมติว่าตัวแปรอย่างที่เราพูดมา มันคือสถานการณ์ปัจจุบันของโลก เราต้องปล่อยวาง ไม่เป็นไรค่ะ ก็ keep talking ก็คุยกันไป ให้กำลังใจเขา มีอะไรถ้าเขารู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองอะ ให้กำลังใจเขานะคะ เห็นไหม เขารู้ว่าคุณเนี่ยเหมาะที่จะรับความรักเพราะว่าคุณรักตัวเอง ถ้าหากคุณยังไม่รักตัวเองเนี่ย ตอนนี้เรากำลังบอกให้คุณรักตัวเอง มันเป็นสิ่งที่ดีนะ ตอนนี้เรากำลังยัดเยียดความ ความสิ่งที่คุณหรือทุก ทุกคนน่ะ ควรจะต้องมีให้ตนเอง ก็คือการเติมเต็มตัวเองเป็น เป็นตัว โอ การเติมเต็มตัวเองให้เป็นคนที่รักตัวเองให้มากพอ นะคะ เนี่ย มันจะมีการขอโทษกัน แต่เป็นการขอโทษที่แบบว่าพวกคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเยอะหรอก มันเป็นแค่อารมณ์หนึ่งที่รู้สึกนอย อารมณ์หนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นไปต่อได้ยาก หาหนทางไม่ได้อะไรประมาณนี้ แต่จะเป็นการพูดคุยสื่อสารกันมากกว่าทั่วๆไปนะคะ การ give your relationship a chance เนี่ย ก็คือมันไม่ได้บ่งบอกว่า เธอเธอ เราขอโอกาสนะ อาจจะไม่ใช้คำนี้ อาจจะเป็น เอ่ อาจจะเป็น คำพูดอื่นๆ หรือว่า หรือว่าพฤติกรรมอื่นๆที่แสดงให้เห็นว่าเออมีการกลับเข้ามานะ มีการติดต่อสื่อสารกันนะ อันนี้คือเป็นการให้สัญญาณกันแล้วนะคะ ประมาณนี้เลยนะ passion เพราะว่าอะไรคุณและเขาอ่ะจริงๆแล้วมันยังมี passion กันอยู่ ก็คนมันยังไม่ได้ลงเอยกันอ่ะ มันจะมาอกหักตอนไม่ลงเอยมันเป็นไปไม่ได้ไง คุณต้องสู้ค่ะ <laughs> ต้องสู้นะคะ ถ้าหากรู้สึกว่าเออมันยังเป็นไปได้ไปต่อได้ เราสู้ไปกับเขา แต่เราก็ต้องเอาตัวเองมาสู้กับสิ่งที่เราควรจะสู้ในปัจจุบัน อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงิน การรักตัวเองนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ดีเลยนะ คือครูจะชอบมากคนที่แบบว่าแม้ว่าความสัมพันธ์หรือว่าความรักยังไม่ complete แต่อย่างน้อยอ่ะเราต้อง complete กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน เรื่อง routine หรือว่าเรื่องอะไรก็ได้ที่มันแบบว่า พัฒนาตนเองอ่ะจะดีมากๆเลย ถามว่าครูทำได้ไหม ครูก็ทำได้ แต่มันไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดคนเรามันมีความที่เขาเรียกว่าจุดไม่สมบูรณ์แบบกันทุกคนนะคะ คนที่บอกว่าสมบูรณ์แบบน่ะมันคือคำหลอกลวงค่ะ ครูไม่เคยเชื่อ แต่ถามว่ามันเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด คนเรามันมีข้อดีข้อเสีย นะคะ มีข้อดีและข้อเสีย มีความสมบูรณ์แบบและไม่สมบูรณ์แบบในในเวลาเดียวกัน ไม่เราเราจะไม่แยกออกจากกันเลยว่าคำนี้เป็นอีกอันนะ อีกคำนึงเป็นอีกนิยามนึงนะ ไม่ใช่นะคะ เราจะต้องมี passion กับตัวเอง รักตัวเองนะ แล้วทุกสิ่งอย่างมันจะดึงเข้ามาเหมือน คนในอดีตชาติที่คุณเคยเจอนี่แหละ หิวอ่ะ พูดยาวพูดเยอะ <laughs> รอบนี้ พวกคุณเดททิปกันนะ คืออะไร คือมันยังไม่ได้เจอเจอกันไง แต่มันมี passion มันมีการจินตนาการ มันมีการมองอนาคตว่าเออถ้าได้เดทกันเป็นแบบนั้นไปที่ไหน เนี่ยเป็นเป็นแบบนี้นะคะ แม้ว่าอาจจะเคยคุยกันในเรื่องนี้ แต่สุดท้ายมันก็ได้แค่จินตนาการไปก่อน อืม เชื่อว่าคุณจะได้มีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจกัน แล้วก็มาเคลียร์ อาจจะไม่ได้แบบทะเลาะอะไรนะ มันเป็นปัญหาก็จริง นั่นแหละมันคือปัญหา คำว่า healing family issue เนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นปัญหาใครมัน แต่เป็นปัญหาร่วมกันก็ได้นะคะ เพราะเป็นพลังงานคู่เป็นพลังงานที่แบบว่า อารมณ์ครอบครัวก็ยังได้ เราเราเราตีความหมายให้มันครอบคลุมให้เข้ากับสิ่งที่กำลังอ่านในตอนนี้กับคนที่จะรับสารไป ให้ไปคิดต่อยอดกับตนเองร่วมด้วยนะคะ อ่ะ ขออีกสามใบแบบเพียวๆเลยค่ะว่า เขาฝากมาบอกอะไรเพิ่มเติมอีกไหม และสถานการณ์เป็นยังไง คุณและเขาบอกไว้เลยว่าจะเป็น จะเป็นคนรักที่มีความ ยึดติดกันน่ะ ก็คือไม่อยากออกจากกันแม้ว่า มันเหมือนอยากจะหลุดแหละ แต่ก็ไม่หลุดอะไรประมาณนี้นะคะ มันจะมีการมา อ่า คุณดูสายสัญญาณเลย มันจะมีการ something ฝั่งเขาการอ่อยหรือว่าการอะไรสักอย่างฝั่งเขาให้รับรู้เลยว่าเขาสะกิดคุณนะ อืม อยากมั่นหมาย ในใจอยากเจอหน้าคืออยากมั่นหมายอ่ะ อยากจะมาแบบว่า เจอตัวเป็นๆ เพื่อมาคุยสื่อสารกันแล้วก็มั่นหมายคุยเรื่องแบบอนาคตเลย แล้วเขาก็จะ พูด กับสิ่งที่ผ่านมาในอดีตว่า เออ มันเป็นยังไงที่ผ่านมา เขารู้สึกยังไง ความรักของเราเป็นยังไง อะไรประมาณนี้ คือเขาจะอธิบาย เขาจะเล่าเป็นฉากเป็นตอนอะไรก็ว่าไปนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยกับคลิปที่มีชื่อว่า เขาฝากบอกนางฟ้ามาบอกว่า เขาอยากจะ เจอคุณตัวเป็นๆนะคะ โอเค มากกว่าออนไลน์อะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ